เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่แรงงานไทยที่อาศัยอยู่ในอิสราเอลนะครับแต่ว่าญาติของกลุ่มแรงงานไทยที่ยังคงรอความหวังให้กลุ่มแรงงานกลุ่มนี้เดินทางกลับมายังประเทศไทยก็คงรออย่างมีความหวังนะครับมีการวอนขอให้ภาครัฐเนี่ยช่วยตามหากลุ่มแรงงานไทยแล้วก็นำตัวกลับบ้านเกิดหลังจากหลายคนไม่สามารถติดต่อได้นานหลายวันแล้วนะครับขณะที่แรงงานบางส่วนก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาบางคนเนี่ยต้องกลับมารักษาตัวหลังจากถูกยิงจากสงครามที่เกิดขึ้นครับ นายกลัชกรพุทธสอนอายุ สี่สิบ ปีชาวตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่หัวเข่าจากสงครามในอิสราเอลเดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วเมื่อวานนี้ครับญาติพี่น้องมารอต้อนรับแล้วก็ทำพิธีรดน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าเคราะห์ที่เกิดขึ้นตามความเชื่อของชาวล้านนา นอกจากนั้นก็ยังได้มีการมอบเค้กวันเกิดเพื่อเป็นการสื่อความหมายบอกว่านายกลัชกรเสมือนตายแล้วเกิดใหม่ ด้านนายกลัชกรเปิดเผยว่าดีใจนะครับที่ได้กลับบ้านพร้อมกับขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือด้วยครับ
ถ้ามันสงบจริงนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะได้ไปอีกครับ
อืมเพราะอะไรครับ
เพราะอย่างว่านะพี่เราไม่มีเงินต้นทุนที่ว่าเราไปทำหาเงินใช่ไหม
อืม ครับ อาไม่มีต้นทุนที่จะไปทำธุรกิจ
เราต้องไป กู้ยืมเขามาต้องเอาอะไรไปจำนองเงินมาที่ว่าจะไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ
อืม อืม
เพราะอย่างว่าเรามันไม่ได้มีฐานะที่ดีนะครับ
ครับ
ครับมันก็ต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อจะให้ลูกเมียครอบครัวให้ อยู่ดีกินดีแหละครับ
บรรยากาศที่บ้านบัวงามตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับมีการร่วมทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับนายวิชัยคำศรีอายุ สี่สิบ ปีซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแล้วก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิด นายวิชัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ายังสับสนนะครับไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีที่ได้เดินทางกลับประเทศเพราะว่าความจริงแล้วสัญญาทำงานเนี่ยยังเหลืออยู่อีกสี่ปีจึงอยากทำงานหาเงินมาใช้หนี้ให้หมดก่อนแต่ก็อยู่ต่อเนี่ยก็กลัวเรื่องอันตรายถึงชีวิตจึงขอกลับมาบ้านเพื่อตั้งหลักก่อนครับ
แต่ยังมียังเหลืออีก เหลืออีกสามคนที่อยู่ในแคมป์เขาไม่เขาไม่กลับบ้านเขายังทำงานอยู่
อืม
กลับบ้านเป็นหกคนนี่กลับบ้านมา ยังอยากหาเงินอยู่ครับใช่ไหมก็ไปได้แค่เพิ่งเพิ่งได้ปีเดียวเอง
อืม
ก็ยังอยากหาเงินอยู่
ถ้าหลังจากเหตุการณ์สงบเรายังจะกลับไปอีกไหม
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ คิดดูก่อนที
ส่วนนี้เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะคะที่นายสิริชัยสันทองอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี วิ่งหนีเข้าไปในบังเกอร์เพื่อหลบภัยค่ะหลังจากที่กลุ่มฮามาสยิงจรวดเข้ามาในเมืองลีชอนโมชาบมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะเบื้องต้นแรงงานไทยคนนี้ตัดสินใจลงทะเบียนเดินทางกลับประเทศและต้องการให้รัฐบาลเร่งให้ความช่วยเหลือเนื่องจากขณะนี้สภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างยากลำบากและไม่มั่นใจในความปลอดภัยเนื่องจากถูกบังคับจากนายจ้างให้ออกไปทำงานทุกวันท่ามกลางความไม่สงบในพื้นที่
ตั้งแต่หกโมงเช้า
ตอนนี้ก็ ก็มีคนไทยหลายคนนะครับ ที่ว่าอยากจะกลับบ้านนะครับ ก็อยากฝากให้ดำเนินการ เอ่อเร็วๆนิดนึงแต่ผมเข้าใจนะครับสถานการณ์แบบนี้ก็ ก็เป็นที่เรื่องที่ยากอยู่
อือหือ มีมีจุดที่เป็นความปลอดภัยให้กับแรงงานของไทยได้พักอาศัยกันบ้างไหมคะ เหมือนศูนย์อพยพอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ส่วนอพยพ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับคุณพี่
ครับ ครับ
มีแต่ว่าเออมีมีหลุมหลบภัยอยู่นะครับ
ครับ แคมป์ที่ผมอยู่ที่บ้าน
ทุกโมชาร์จะมีหลุมหลบภัยอยู่
นี่แหละครับครับ
อยู่เอ่ออยู่หนึ่งหนึ่งอันแต่ก็ไม่มีใครกล้าลงไปหรอกครับ
ครับนายครับ
<laughs> กลัวถูกอัดอยู่ในนั้น
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่จังหวัดสมุทรปราการครับนายประดิษฐ์ทูลมาลาเปิดเผยว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ฟาร์มเกษตรใกล้กับกาซาประเทศอิสราเอลก่อนหน้านี้ลูกชายวิดีโอคอลมาบอกว่าปลอดภัยดีแล้วก็ไปอาศัยอยู่บริเวณที่มีทหารอิสราเอลดูแลความปลอดภัยได้มีการลงทะเบียนแสดงความจำนงว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ลูกชายของตัวเองเนี่ยขาดการติดต่อไปจึงต้องการให้ภาครัฐไปช่วยติดตามและก็ช่วยเหลือกลับประเทศไทยครับ
ใกล้ตอนตอนบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงหลังจากนั้นมาก็โทรไม่รับสายสักทีก็ยังว่า
ยังติดต่อไม่ได้ ยังขาดการติดต่อไปครับ
ครับยังติดต่อ ครับยังติดต่อไม่ได้เลยครับ
ช่วงบ่ายเขาเล่าอะไรให้ฟังไหมครับที่ติดต่อได้
ก็ว่ากำลังพักผ่อนอยู่เนี่ยเมื่อคืนไม่ได้นอนครับก็บอกเนี่ย ตอนนี้กำลังนอนพักอยู่เลยไม่อยากรบกวนลูกก็เลย
อืม อืม
วางสายอย่างนี้
แต่ตอนตอนช่วงที่ยังติดต่อได้เนี่ยชายบอกว่าเขาปลอดภัยดีไหม
ครับปลอดภัยดีอยู่ครับ
อืม
ก็มีทหารมาคอยคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยัง อืม ยังไม่ได้ถูกจับตัวไป
ครับยังครับ
ไม่ต่างจากนางสาวสุนทรีแซ่ลีครับบอกว่าขอให้ภาครัฐช่วยไปติดตามสามีก็คือนายกงแซ่เล่าอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งทำงานใกล้กับกาซาแล้วก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยสามีได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ครับเป็นบรรยากาศการยิงต่อสู้มีเสียงปืนแล้วก็ระเบิดดังขึ้นและล่าสุดไม่มีใครยืนยันนะครับว่าได้พบเห็นสามีของเธอที่ใดจึงกังวลบอกว่าสามีอาจจะถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันก็ได้ครับ